สบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย เนาะ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มมุงหลังคาแล้วบาดนี้ ให้สร้างให้มุงหลังคาก่อนเนี่ยฝนตก ลูกสาวได้ขึ้นจับนี่ลูกสาวสร้าง เออแดดขนาดเลย แดดขนาด เด้
ระเบิดไฟเผาพังเลยพวกพวกเลย
แป้นปูเนี่ยก็น่าสิได้ตั้งแต่ห้องนี้เลยค่ะ พ่อบ่เนาะ โอ้โหว่าห้องนี้มันก็สิพ่อหรือบ่ พอทางนี้จงโลกอันนี้จะเป็นหัวคันไดทางขึ้น สิขึ้นทางนี้ แต่ก็จะเห็นระเบียงทางนะ ทางนั้นกอกน้ำนะ
ตัวจูนูหน่อย เอดาเพิ่งกู เราตะบนอนะมัดมุกนะ ปวดปวดนะนะ ไป ตะบนสปอตะบนกู เราไปตีสมุนแห้ง
ใครอยู่ดอกมันบดอยู่
โอ้
เนาะ
หักหัวออกหัวแตกหัวแตก
เหือแตกเหือแตน
แหม
อบผิวไปนำ
อ้าวสปายตาแม่ เจียนตาแม่ตัวไป อาลวงแป้นแม่ก็เจียนตานี่จริงตัว
อ้าวจักว่าวยังดอก
ไม่ละชอเก้า มา
นี่
เนี่ย
อันนี้สิเป็นทางหนา ทางหนาเช็ดระเบียง
แถว มันชิโบแห้งบ่ละบอก
เช็ดระเบียงใส่ไปหน่อย
ใหญ่แค่แค่เสมอจะไปไม่ได้ก็แต่เสมอคือได้กูจะกูจะตะละโลละลีกูว่านะ
ตรงนี้จะเป็นขันไดขันไดทางขึ้น
โอ้เราเธอเดี๋ยวจะให้ไอ้ โอเค
อ่าเศร้าเศร้า
นี่ใครใคร
ไปอัดอีกทีเนี่ย วิตักบุญไม่รู้หมดเลย
หมวกก็บ่ใส่อีกเนาะ เออใส่อยู่เนาะ เขาเรียกว่าบ่ใส่หมวก
จะไหนมันล้างเองเนาะ
โอ้เก่งอะไรได้ลูกสาวเราเนี่ย
เก่งมาเก่งจนลูกสร้างเคยเขาเอิ้นลูกสาบ
เอาก่อน เอาไปเตียบเลย
ฝนที่ตกอีกได้ในมือแรงนะเบิ่งนี่
โดยโดย
เนาะ ได้บ่ไปหาเห็ดปวกนะ
บ่ได้พอดอก
อ้าว
เขาอันได้
ได้เชื่อ
เขาน่ะได้
ได้
อ่า
เนาไก่ดอกไม่ใช่อะไรนะ
มาแล้วกันก็มาเลย มาแล้วกันละพี่
จักเขาจะไปหาในใส่ดอกเห็ดปวกจะได้ขาย
ครึ่งนะ
เอาหลักไปยังอาชาติ
ตอกก่อนนะ
เอาหลักไปยังอาชาติเพื่อเหมือนเตี้ยพอดียังเหมือนที่ มันเพื่อไต้เพื่อกัน
จ้าจ้าจ้า
บอกจับเลยลูกเอ้ยบอกจับเด้อบอกจับเด้อบ้านลูกกวาที่ว่าเรื่องจี
มืออื่นมืออื่นนี่อยู่อยู่บ่สั่ง อยู่อยู่บ่
มันไม่ได้อยู่เลย
ฮะ
มืออื่นบ่ได้อยู่เด้อ
มืออื่นบ่อยู่บ่
เออคนละจะมา
โอ้
อยู่อยู่
น่ะ สร้างยุทธมืออื่น สร้างมี มีเวียกส่วนโตเนาะ
ที่มู่ให้แล้วนะมื้อนี้ มู่นี่แล้วมื้อนี้
แล้วบ่
โดย
ก็เรียกว่าอยู่มืออื่นที่ชื่ออัน ชื่อปลามาให้ลาบสุกินเด้อ
โอ้มือฮือคนจะได้มา
เลยยามมาแต่ยา
ป่วยลูกป่วย
เตี้ยมสัตว์ตายิงกับโรโคกัน
ว้ายไปเตะไม่อะนะ มรจีอยู่
มีทองบี
เอออีหยังก็อันนี้เขาจะเอิ้นนะก็ อีหยัง อ้า ปันลม
สายปันซ้ายตัวนี้ปันซ้าย
อ๋อปันลมปันลม ปันลมปันชาย
อ่าลบปันลมมาอยู่ข้างนั้น
โอ้ยแดดเด้ หาห่มก่อน
อ่าเยี่ยม
มันจะเบะ โอเค
คำแม่นทาสีไปในสีงาม นี่จะบริทาสีเนาะ
โอ้ย
ทาสีเข้าไปมันสิเด่นเด้
เบิร์ด
ไม่ก็ไม่หรอก เราไปเสียดายเช่นกันหรอก
ก่อน ตีเลยเดี๋ยวหน่อยองค์กรตลอดปลา
แต่แม่นแล้วเนาะโตแล้วยิงไว้อยู่เลย
จบ
มาเอาทางนี้
น่าจะในตอนมา
อืม
เบิ่งตรงเฮือน
โอ้ย เจ้าตะ
เอฟ ซีหลายผู้หลายคนก็
ดูใส่มันจ้อยเดือชอบ
เอ้า
อยากหัวคือกันพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็แปลกคือกันนะ
กัดเขียว
แปลกมากเลย ใส่หน้าต่างแปลกมากเลย
ลองมานั่ง
อันซ่าเออนี่ไง
ทำไมใส่หน้าต่าง ตรงนี้แปลกมากเลย
จอชูว่าอะไรนี่ตะโกน เราตะโกนไหนกัน
เส้นเส้นดัก เส้นดัก
ลงไหม
ชาวสดไปดิ ดอกเลยว่ะ
คันแม่นใส่ช่องปองอย่างนี้นะโอเคเลยแหละ
กูเอามือกัน
เนาะ
ตามหลังมันก็ ใส่อีกหนึ่ง
อ่ะ
สี่ไปแล้วกันว่าเอา
ตามหลักพี่น้องเลยนี่ใส่ห้องนี่แล้วก็ห้องนี่อันนี้ไปใส่ในห้องนะไกลๆกันซะ
เอาพื้นก็สี่ไปแล้วกัน
ตัวอย่างไหมทุกวันเลย
แต่ต่างแล้วต้องแล้วแล้วแล้วไปตามงบ
ตายเลย
ตามงบประมาณ
บ่ว่าปองเยี่ยมนั่น
เย็นก็พอเขา
เออ นี่อันดับต่อไปนี้
ปองเยี่ยมนะคะใส่ทั้งเทิงหัวนี่ใส่นี่นี่ปองหนึ่งปองหนึ่ง มันสีมันสีงามกว่าเวลาอนาคตไปเขาจะขันห้องขันน้ำกัดสีบ่ฮ้อน
เฮ็ดบ่เป็นเขาไปเขาเฮ็ดได้
ขันขันห้องปุ๊บนี่มืดเลยได้ในห้อง
ภาษาลามน้องเริ่มก็นุ่น น้องแบบตาดูดูอะไรอย่างนี้ตีมันก็เลยได้
ว่าวซื่อๆจะว่าวอย่างเลย กูหลุดงง ว่าวไปเรื่อยพอบุญเพลง ว่าวไปเรื่อยๆจากมันว่าว
คุณเพลง ไปเห็นยังนะ ฮะ บ่แดดบ่ มันห่มเลย เล่นผู้เดียวก็เป็นตีนี่ ฮะ พี่มาเล่นอยู่ห่มพี่ เกือบบ่ใส่เหยียบน้ำเด้อ ใส่ปัดลมแล้วจังสิได้มุง สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้นะ
บ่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 แล้วดอก
นั่น บ่แล้วเนี่ย
คือสิบากคือสิแบก
โอ้ย ปานนั่นจ้าว่าสิแล้วบาดนี้บ่แล้วแล้วบาดเบิ่งคักเลย เพื่อสิแล้วอันเฮ็ดอันนี้ก็บ่เป็นง่ายอีกนี่เนาะ
ไปไม่มาไปไม่มาคุยกันได้
โอ้ยแดดเลย
มาแล้วครับเอา
อย่างมากก็แล้วห้องนึงวันนี้นะ หรือว่าวันนี้สิได้ใส่แต่อันนี้
เออ แล้วห้องนึงมื้อนี้นะ
เนาะ
เออ ห้องนี้ได้เลย
จะรอฝนตกมาจะก็ได้หยุดอีก
โอ้ยโอ้ย
หาห้องพึ่มมาเลย อู้ หาดิ
ว้าย
เสียวเลยเนาะ ตกแห้งมาจาก
จังหวะ โอ้บ้านนะ ไปตอน แล้วก็ว่าจะ โอ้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 
À, chú nữa.
โอ้ยังบักไก่ ตัวนั้นยังบ่ มา
โอ้
ตอกตะปูห้อยไว้รถ เอาชั่วโมงกันบ่ ไหลมาเอาก้อย อย่า
พอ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 
คือว่าเฮ็ด
เราเอ้ยไปแล้วตาเรียกให้ห้าการกี่โมงเจ้า เจ็ดยาบางเจ็ดได้ไปแล้วเรียกไปกัน
โอ้ยแดดเด้
ได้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 
รอให้สร้างมงบ่มงก็เถื่อไปแหละ บ่ไหว เราสักครู่ คู่ใหญ่หรือคู่น้อย คู่ใหญ่กับบ่ไหวคือกันเด้ มีแต่สิได้เมื่อก่อนนั่นแหละ
ไปหาของกินอีก
อืม
จมยัง
เท่าเลย บ่ได้จมหยังดอกข้อยเว้าซื่อๆ ข้อยเท่านี่มันเพ่งเอาเอาเมีย เอาผัว <laughs> เอาผัวแล้ว
ไปบอกให้เป็นเพลงเอาผัวอะไรบ้าง
มีผัวแล้วลูกข้อยมีผัวข้อยเสียดายผู้ชายหันไหม
ฮะ เสียดายผู้ชาย
ผู้ชายตายนะ
บอกในอะไรบอกเข้าใจ
ลูกข้อยตาย
โอ้เสียดายลูกเจ้า
เออ
โดย
ผู้มัน
แล้วเราให้
บ่มี
ตาย
พัง
เงินตอนนั้นข้อยบ่มีเงินมันเจ็บคอ
เจ็บคอ
เจ็บคอ
คอแดง
คอแดงตาย บ่มีเงินสิใช้แบบนี้แหละ
ตายแล้วมันกินนมอะไรบ่
กินนมบ่ได้กินข้าวบ่ได้
น่า กินนมอะไรเป็นนั่นเขาเอิ้นคออย่างบ่ คออดิดา
อืม
น่ะ ที่ดันขาย
คออดิดามันลงคอแล้วตายขาดปัว
ตายได้เงินก็บ่มี
ไปหาหมอก็บ่ตาย
เงินก็บ่มีอิหยังบ่มี มีน้ำปากเอาแล้วเบิ่งซื่อๆแบบนี้ เบิ่งแล้วแม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มีสิได้ได้นะ
บ่มีชื่อ
เบิ่งซื่อๆแล้วไผสิให้เงิน
พี่น้อง
ลูกหลานบ่ได้ให้เอื้อยน้องได้ว่าให้ได้ บ่ได้ให้ได้มันลูกเขาเองได้อันนี้ได้ บ่ให้ ผัวได้หาเงินก็บ่เก่งเนาะกู พอส่ำนั้นแล้ว
อืม
พอชอบนั้นแล้ว
หรือแต่เอาซื่อๆ
เอาซื่อๆ
เอาซื่อๆเอาลูกก็บ่กุม
เอายังเอาซื่อๆเอาเอาผัวเอาเมียนะ
เอาเมียไปบอกให้เมียซะ เอาเมียก็บ่กุมแล้ว
เอาเมียเอาชื่อ เรียกเมียกับบ่กุ้มเอาชื่อ
บ่กุมอีก ลูกทางหลังคนตาย มันเจ็บคอ มันตายซื่อๆแบบว่า
ขนาดอากุ้ยเจ้าก็ยังเอาด้วยสะ
นี่วันเพ็ญ บ่นี่
บ่ดังลอย
ฮะ
ขนาดอากุ้ยเลี้ยงเมียกับกุ้มเจ้าก็ยังเอา
เอาพอส่ำนี้แล้ว
เอาพอจำ
พอบุญ เอาตามบุญจ้ะ
เอาตามบุญ
เอาตามบุญ
เอาตามบุญคอย
เอาตามบุญแล้วเราว่า
นั่น
ครูว่าเอาตามบุญแล้ว
บุญบุญบุญเจ้าสำนี่เนาะ
บุญคอยส่ำนี้ ผู้ก็ส่ำนั้นคอยบอก เอาตามบุญคอย
ยังก็จบยังก็เดี๋ยวนี้
โยมว่าลูกลูกผู้ชายนั่นตาย ตายย้อนบ่มีเงินมีคำ
ตายบ่มีเงินบ่มีขับมา
บ่มีเงินไปปิ่นไปปัว
เบิ่งซื่อๆ เบิ่งตายซื่อ
แต่ชื่อบางตาล่อๆจะสิ
บ่รอแล้ว
อื
มันเป็นไข้เป็นในแล้วก็ได้แต่เบิ่ง
เบิ่งแล้ว
แล้วแล้ว
ชอ
มี
บ่นุ่ม
นั่นเด้เอิ้นคอในด้านบ่แล้วดอก
มื่นตาเบิ่งซื่อๆ
ไปส่องเบิ่งน้อยหนึ่งกัน
มีแต่มื่นตาเบิ่ง
ไปโลด
ดีแหละ
มันตาเบิ่งแล้วคือคอยนี่แล้วเจ้าบ่ได้เข้ามาตาย
ส่องน้อยหนึ่ง
อืมแต่บ่เข้ามาตาย หันมาคือ ตายว่าซั่น ตายเลยนางลอยบ่ได้เป็นเจ้าเลยสิมึง
เออบ่ได้เป็นเจ้านี่แหละบ่ได้เป็นนางลอยนี่แหละ
เนาะ
โดย คือคอยก็เอาเมียใหม่อีกคอยตาย
น่ะ
คอยตาย
ถ้าเกิดว่าจะเป็นหยังมานี่พอเพิ่นหายจะเป็นหยังมาเพื่อนให้ให้ลูกเด้อ
โดย
มันเป็นเฮือนเจ้าได้
โดย
เฮือนเจ้าดินเจ้าดินเจ้าเป็นสื่อเจ้าผู้เดียว
โดย
ผัวเจ้าบ่ได้มีสิทธิ์ดอก
โดย
คันผัวจะเอาเมียใหม่
โดย ไปอยู่หลังตัวนั้นแล้วผัวคอยอ่า
เออผัวเจ้าก็อยู่หลังนั้น
เอาโลดเจ้ายังเอาเมีย
ขณะ อืมคันเอาเมียใหม่
เอาโลดขออยู่อย่างนี้
หลังนี้บ่ให้อยู่สิ
โดย นี่ได้ไกลได้ใหญ่เลย
ใหญ่แล้วบ่
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อืม
จะนำมันก็ไข่แล้ว ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
พอนุชว่า เมียเพิ่งผัวเจ้า อยากเอาเป็นแกเอาโลดเอาเป็นเขามาให้อยู่เด้เจ้าอยู่นี่เด้เจ้า ไปอยู่คนลังซีหันแล้วคอยว่าสิไปอยู่โลดเจ้าเอา
อืม
เขามาให้อยู่เด้อเฮือนอันนี้เด้อ
เฮือนเจ้าอยู่พุ่น
ไปโลดนี่โลดเจ้าบ่อยากเลี้ยงคอยเลยไปโลด
เออ
เขาบ่อยากเห็นหมาได้แบบนี้
อืม
ไปโลดลูกเอาไว้ทำคอยนี่แหละเจ้าเอาลูกมา มาให้หรือลูกตัวนี้คอยบ่ให้เด้อคอยว่า มากันหายเดี๋ยวนี้
อืม
คอยหายมื้อเช้านี่
มื้อเช้านี้
ดู
หายเรื่องหยัง
หายเลยผัวเอาเมียใหม่เลย
เออหัวใหม่ๆ
ไผสิเบิ่งคอยเด้ลูกคอยเดี๋ยวบ่ได้ใหญ่ซำนั้น ผู้น้อยๆ
โอ้ยไผสิเอาอันผัวเจ้าน่ะบ่ คนสภาพผัวเจ้าน่ะก็ไผสิเอาเรา
คอยว่าเลย เอาโลดคอยว่าเลย ให้นาน <laughs> พอนุชเว้า คอยสิเอาเมียไหมไปเอาโลด
อืม เอารถแล้ว
คอยอยู่เฮือนอยู่นี่คอยอยู่เฮือน
จะคือว่าเอารถแล้วเฮือนเขาก็มีเลยสิ
เอาโลด
เฮือนข่อยได้สิ
เจ้าอยากเอาเป็นก็เอาเอาเป็นทางนี้
ผู้ใหญ่เฮ็ดให้ข่อยได้สิ
เอาเป็นเลยบ่ได้คือดอกไม่มักดอก
เอาเอาเป็ดเอาไปหยัง
เอาเป็น
เอาเป็ดนี้เป็ดผู้เฮือนนี้
บ่เอาเมีย เอาเมียพูดอยู่วันกลางพุ่นเอาคนใหญ่หั่นเด้
เออ
คนใหญ่
แฟนก็คือเมีย
อืม
เอาเป็นก็คือเมียเลย
เมียใหม่
อู้ ว่ามันก็งงนำ
เพิ่นว่าเอาโลดนี่เจ้าอยากเอา
อืม
คอยอยู่นำลูกไอ้นี่แหละบ่มีคนเลี้ยงนี่ย่า คอยเบิ่งลูกนี่แหละ พ่อคอยก็ตายแม่คอยก็ตายเฮ็ดได้องค์ลูกกลุ่มเอาผัวเลย โอ้ ลูกได้บ่ได้ใหญ่ลูกใหญ่ใครแน่ เขาเสียดายลูกนั่นแหละ
จะได้ลูก
เสียดายลูกน้อย
ลูกผู้ตายนะบ่
ๆโด
ทีนี้มันทำบุญมาสำนัก
สำนั้นแล้ว ว่า สำนั้นแหละ บ่มีหยัง เงินก็บ่มีเงินคำก็บ่มี โอ้
มงแล้วบาด
งงเลยพอ
อันนี้
มันไม่มีแนวคิดเลยตอนนั้น
บ่มีสิทธิ์แน่ไหน
ไม่มีแนวคิดเลยเพราะว่า
เออ เฮ็ดหยังเฮือนก็ได้ เฮือนผู้ใหญ่เฮ็ดให้เจ้าได้นี่
โดย ดีแล้วเฮ็ดให้ ข้อยสิอยู่นี่แล้วข้อยมานี่ได้
ผู้ใหญ่เฮ็ดให้เจ้า ดีนะได้ดินเจ้า
ดินดินคอยมี
เออดินเจ้า
เฮือนคอยก็มีคือกันโอ้ยข้อยบ่นี่
ดินเจ้าเฮือนเจ้าได้อันนี้
โดย ไปไปแม่นางร้อยอยู่เฮือนหลังโอ้ยข้อยบ่อยู่ข้อยอยู่นี่
อืม
ข้อยตายก็ตายอยู่นี่ ข้อยบ่อยู่นะ เอื้ออะไร ชาวไร่ เวลา บ่ชาวไร่
อืมเอา
ไปนางร้อยไปอยู่อยู่พุ่นอยู่บ้านกลางเอื้อคอยหั่นเด้ ไปอยู่นี่ผัวเจ้าเต้ได้เต้ยานะ
อืม
เฮือนคอยก็มีดินคอยก็มีซื้อให้
เออ สิไปเอาไปซัง
ชาวไร่ซื้อให้ เขาบ่ได้อยู่ได้พุ่นนะไป
อืม เจ้าก็บอกเจ้าสิพอบ่ต้องเจ้าบ่ต้องไปดอก
เมียนวลก็คือกันไปนะ
ถ้าเจ้าเมื่ออยู่เอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าก็บ่ได้มีพี่ซัง
ไป ไม่ได้มีไปสั่งแล้ว
เพื่อนกำลังน้อยๆบัดนี้เพื่อนเจ้าหลังใหญ่กว่าเจ้าสิไปเอาหยัง
ทุกคือกันหาแล้ว เฮือนคอยก็งามอยู่นี่คอยบ่
อืมเพื่อนเจ้าก็งามบ่แฮง
คอยบ่ทิ่มได้เฮือนตัวนี้นะเขาอยู่นี่ลูกคอยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะสิเอาผัวเลย ให้เอา นั่นลูกก็ให้แล้ว
ให้เลย ไปไป ไปเบิ่งเพิ่นปูก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นมุงก่อน มุงหลังคาแล้ว โอ้ขึ้นไปเบิดเลยบ่บาดนี่ ลูกสาวสองคนขึ้นเบิดเลย มุงแล้วบาดนี่
ตื่นมาบ่เห็นไผละหายบ่ เห็นแม่เห็นพ่อเลยหาย
ตกไปโอ
ตกอู
ดู
ปลาเถอะจะพ่อแล้วจ้ะ
มันให้แห้ง
โอ้
ว้าว เพราะเราตื่นเลยสิ
บ่แม่นหัวงูเนาะ ดีดีแต่บ่ดึกคอตีใส่
ว้ายถ้ามัน ใจใจอันนี้จะกระเปาะเราบ่จ๊ะ
เออ
เข้าไปไกลไล่ได้ครับตะปูมันดีด
ไอ้ร้อยมายืนมึงหน่อยร้อย
อืม น่านะ
ให้มันเอาออกก่อนนะ พี่มายืนวางนี่ มายืนวางนี่ข่อย
ระวังนี่
เอ้ยนี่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  วางนี่
อย่าไปไกลหลาย
โอเค นี่แหละ แป๊บหนึ่งเด้อ โอเค
โอ้บ่ได้บ่ได้ไม่ได้ บ่ได้ร้อยเอ้ยบ่ได้
เอ้ยเอาเอาคักคัก
พี่ร้อยมายืนอยู่พี่ร้อย
มา
บ่ได้ พี่พี่
ลอยจนหัวขวัญ
โอเคโอเค
นี่เลยพี่น้องเนาะ บ้านไอ้กึ่งกำลัง ดำเนินการ
โอ้บุญมีจะเอบุญมี
มุงสังกะสี ยังนะให้น้ำอีกมุงสังกะสีอะไร
อันนี้ก็ก็จะเอจะเอ
ให้น้ำบ่
จะเอ
โอ้
โอเค
มันเข้า ดังเลย
คิดว่าให้น้ำก็ได้
กำลังเริ่มมุ่งแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เปิดพานั่ง
แล้วบ่ขึ้นไปบ่ไอ้เติ้ง บ่ บ่ ข้างล่าง ล่างเลย
พายุมันมันเย็นละบาดนี่
โอ้ยเรือเข้าตาดิ
ง่ายคาตีนะมั้ง
อ่ะเราสิตอกได้ วันนี้ได้มันหัวใช่ตัว เอาบ่
เอาบ่ไอ้เติ้งมันหัวใช่
อืมเขาสิให้ลูกเขาตอกซอย เขาสิเอาบ่
ไม่หืดตอนนี้หืดตัว
เด้อเด้อ
ตรังดึกไม่ได้
อ๋อตัวติดของอ่ะ
โอเคพี่น้องเนาะโอเคจบคลิปไปซ้ำนี้แหละ ขอบคุณขอบคุณหมู่ชมเด้อเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจะได้เมื่อแล้ว เมื่อแล้วเนาะ เพราะว่าสิพาเมื่อรับลูกนั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องสบายดี